สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่แมทนะครับ ก็ไปทำ Open House ครับ แต่ก่อนที่จะไป Open House เนี่ย ต้องกินกาแฟนิดนึงเพื่อ เพิ่มพลังเพิ่ม energy นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย บอกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นวัดไทย วัดไทย Los Angeles นะครับเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้นี่แมทถ่ายทันหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมเป็นวัดไทย Los Angeles ครับ ใช่แล้วครับ เวลาเรา host Open House เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ Open House Sign เนี่ยเราจะต้องตั้งในจุดที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ เพื่อเป็นการดึงดูดแล้วก็เรียกคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้แวะเข้ามาดูที่ Open House ครับ และที่สำคัญไม่แพ้ไปกับจัดบ้านให้สวยหรือว่าตั้ง Open House Sign นะครับ ป้าย Open House ให้ถูกจุดนะครับ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือรายละเอียดความสำคัญของบ้านครับ flyer เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยคือห้ามขาดเลยเวลาคุณมาทำ Open House นะครับ จะต้องมีรายละเอียดข้อมูลแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะมอบให้กับคนที่เข้ามานะครับ สิ่งหนึ่งที่พี่แมทอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ ไม่เพียงแต่วางป้าย Open House ที่ถูกจุดเป็นที่ดึงดูดใจแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำ Open House เนี่ยจะต้อง make sure ว่าเฮ้ยบ้านสะอาด แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจัดอยู่ในรูปแบบที่ถูกต้องมีระบบมีระเบียบนะครับ เพื่อเป็นการ welcoming หรือว่า make first impression ให้กับคนที่เข้ามาครับ ใช่แล้วครับทุกคนวันนี้นะครับพี่แมทมาทำ Open House ที่เมือง Panorama City นะครับ ไม่ไกลจากวัดไทย Los Angeles ประมาณ พี่แมทว่าประมาณ 10 นาทีครับ ที่ห่างจากเมืองวัดไทยนะครับ เมือง Los Angeles แห่งนี้นะครับ การทำ Open House เนี่ยมันคืออะไรหลาย ๆ คนที่ไม่ได้อยู่ในอเมริกา หรือคนที่อยู่ในอเมริกาบางคนก็ไม่ทราบด้วยซ้ำว่า Open House เนี่ยเราเดินเข้าไปดูได้ไหมคำตอบก็คือเราสามารถเดินเข้าไปดูได้ครับ การทำ Open House ก็คือการเปิดบ้านให้ดูในทุกๆรายละเอียด ไม่ว่าคุณนะครับจะอยากจะซื้อบ้าน หรือกำลัง plan จะซื้อบ้าน หรืออยากจะมาดูว่าเฮ้ย area แถวนั้นเนี่ยบ้านเนี่ยข้างในเขาสวยขนาดไหนเนี่ยคุณเนี่ยสามารถเดินเข้ามาใน Open House ได้ ก็จะมีagent นะครับหรือเจ้าหน้าที่ที่ขายบ้านนะครับ มาต้อนรับยังไงบ้างครับวิดีโอวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ติดตามให้กำลังใจกันฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel วันนี้ด้วยนะครับ ใครสนใจซื้อบ้าน ขายบ้าน ต้องการลงทุน invest เกี่ยวกับ real estate หรือต้องการทำบ้าน ADU renovation บ้านนะครับ สามารถติดต่อแมทได้เลยนะครับ ฟรีครับฟรีฟรีคำปรึกษานะครับ แล้วก็ยังไงแล้วฝากติดตามวิดีโอถัดไปด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องจากลากันไปก่อนขอบคุณมากๆครับสำหรับกำลังใจ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ ไปกันก่อนไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ